ครับ สวัสดีครับแม่ครู สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะหวัดดี
สวัสดีค่ะ
FC สุผู้สุคนนะคะ ที่กำลังติดตามหลังหวยรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะ
ครับผม <chuckles>
<laughs> เป็นจั่งใดแหน่ผู้ใดก็ผิดหวังตามๆกันนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็เข้าอยู่ของแม่ครูก็มา2กับมา7 ของเสี่ยจวนมา2กับมา1เสี่ยจวนก็โอ้ยเพิ่นแสนแตกเลยงวด
ครับ เสียงแตกกันเนาะครับ <chuckles>
เลาเข้าทั้งสองคันรถเลารถอันเสี่ยจวนมี38คันหนึ่ง
ครับทึ ครับผม
แล้วก็มีรถบักเบนซ์เพิ่น121 ค่ะ
ครับทึง
แล้วบัดนี้เพิ่นก็โทรมาบอกแม่ครูเดะบัดนี้ ว่าเลขอ้ายเฮ็ดได้มี2มี1เด้อล้านเปอร์เซ็นต์พู้นเดะเพิ่นว่า <laughs> เออคือคักเด้อก็เลยว่างวดสิมานี่ให้เสี่ยจวนมาเว้าให้เพิ่นฟัง
ครับ ครับ มาของเสี่ยจวนอีหลี จับคู่มา
เดี๋ยวแม่ครูสิขอเวลาให้เลามาจักมื้อเนาะเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ บางเทื่อบางทีโชคอาจจะอยู่นำเสี่ยจวนนำเนาะค่ะ
ครับ
ของแม่ครูก็มันก็เข้าอยู่เพียงแต่ว่าเราจับใส่ตัวบ่ถูกจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
ก็ของบัดนี้ของปู่มันก็ตอนท้ายๆแม่ครูก็มื้อนั้นไปรำบวงสรวงอั่นให้ย่าเนาะ
ครับ
ก็วันที่28แม่ครูก็เล่น28หลาย
ครับผม
ค่ะ ลอตเตอรี่กองอาญามีแต่28หมดยังว่าบัดนี้มันมาออก38นี่ติเนาะผิดอีกแต้มหนึ่ง
<chuckles> ครับ ครับผม
ขอยว่ามัก2แต่ว่าเราผั้นบ่มัก21จั่งซี้นะ
ครับผม
21 20แม่ครูก็กันน้อยๆค่ะบ่ได้หลายก็บ่ได้ทุนก็บ่เป็นหยังดอกค่ะทางหอก็คือกันหมดน่ะค่ะ
ครับ
ให้ว่าเพราะว่าเลขตัวเดียวกันซื้อนำกัน เพียงแต่ว่ามันสิพลิกล็อกแหน่หน่อยหนึ่งคือแม่ครูกันไว้ก็คือกัน20 21นำเสี่ยจวนนั่นล่ะค่ะก็เลยได้แหน่แต่ว่าก็บ่ได้ทุนเนาะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนคือเก่าเนาะค่ะแม่ครูก็เฮ็ดหมดทุกอย่างล่ะค่ะกองกฐินจำได้บ่ค่ะกองกฐินที่ยอดของปู่ตา3 390แต่ว่ายอดรวมหมดน่ะยิ้ม271 380จำได้บ่คะ
ค่ะ
ครับผม
380 อันนั้นของเรา 390อันเพราะว่ามันตอนเพิ่นรวมยอดน่ะค่ะผู้ใดเบิ่งทีแรกก็สิเห็นเนาะค่ะผู้ลางคนก็สิกลับเล่น3ประตู6ประตูเนาะ380จั่งซี้
ครับ ครับ
083 380อยู่จั่งซี้ล่ะแล้วก็390แต่ว่าแม่ครูไปมัก90 97 91แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่ามันก็คือว่าล่ะเนาะเลือดนักสู้เราสู้ต่อไปนักลงทุนก็ต้อง
ค่ะ
<chuckles>
มีบาดแผลแหน่จักหน่อย
ครับผม
ค่ะ
<laughs> เฮ็ดหยังก็คือการค้าขายเนาะคันสิเว้า
<chuckles> ครับผม
ค้าขายก็บ่แม่นว่าเราสิได้กำไรโลดเดะบางเทื่อบางทีเราไปลงทุนเราก็ยังผิดพลาดเราก็ยังได้เป็นหนี้เป็นสินจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ
ก็หาพอได้อยู่ได้กินผู้ใดก็ได้ก็ คือความหวังครั้งสุดท้ายของคนทุกคนเนาะค่ะหวังว่า หาถูกลอตเตอรี่จั่งซี้หาได้รางวัลที่หนึ่งที่สองหาแก้ปัญหาได้จั่งซี้น่ะค่ะมันก็บ่ได้ตามความมุ่งมาดปรารถนาเรา
ครับผม
แต่ว่าเราก็บ่เซาเล่นคือเก่าค่ะ
<chuckles>
<laughs> แม่นจั่งใดห่าเที่ยความฝันเราก็บ่คิ้วห่าเที่ยก็คิ้วจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
ก็แม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางทางช่องเราก็ให้เป็นแค่แนวทางบ่ได้การันตีเนาะ
ครับ
บ่ได้มอมเมาการพนันจั่งซี้
ครับผม
แต่ว่าแม่ครูก็มีแต่ว่าเราเคยได้ในจุดนี้คือได้เฮ็ดได้สร้างจั่งซี้ล่ะแม่ครูก็ได้เฮ็ดได้สร้างขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานแม่ครูก็ได้เอาไปสร้างมหาเจดีย์นะคะที่สร้างอยู่มหาเจดีย์หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะที่สร้างอยู่ของย่าก็สำเร็จแล้วพญานาคเก้าเศียรหนึ่งองค์เนาะค่ะ
ครับผม
บางหั้นก็เฮ็ดกฐินไปทางวัดป่าศาสนุบลวรารามเพิ่นก็ได้ปูกระเบื้องนะคะปูกระเบื้องข้างล่าง
อ๋อครับ
หม้องอั่นที่เขาเพิ่นศาลาเนาะ
ศาลาครับ
ศาลาแล้วก็สิเฮ็ดถนนให้ย่านำหม้องถนนเนี่ย
อื ม
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ช่างเสยก็สิปูกระเบื้องอีกเนาะค่ะ
ครับผม
สิได้ไปปูกระเบื้องให้ย่าอีกยังบ่ทันสำเร็จหมดเนาะค่ะแต่ว่ารอบๆข้างซื่อๆเราเฮ็ดเพิ่มเติมนะคะ
ครับ ครับผม
แม่ครูก็เบิ่งเรื่อยๆดูแลเรื่อยๆแล้วบัดนี้ปู่บอกว่างวดสิมานี่คันแม่ครูบ่ไปใส่ชุดขาวบำเพ็ญเพียรภาวนาฮอด7มื้อบ่ได้ปู่ว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับผม
ค่ะปู่ชีปะขาวได้บอกนี่แต่ว่าปู่ตาก็แล้วแต่แม่ครูคันแม่ครูเฮ็ดได้ก็คือสำเร็จปู่ว่าปู่ก็เลยว่า7มื้อหาลองเบิ่งสิได้บ่ว่าซั้นเลาว่าก็ห่าเที่ยเสริมสร้างบุญบารมีเรานำเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็ว่าสิไปนั่นล่ะค่ะไปภาวนาจัก7คืนนะคะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็ห่ามันมีโชคมีหมานเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เฮ็ดมาหมดแล้วล่ะ
ครับผม <chuckles>
<laughs> แต่ว่าก็ถือว่าเราเฮ็ดก็เป็นบุญของเรานะคะบ่ได้ว่าหวังเอาแต่ตัวเลขตัวเบอร์นะคะ
ครับผม
ขอให้เราสุขภาพดีครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขจั่งซี้น่ะค่ะแม่ครูก็ให้กำลังแรงใจซุผู้ซุคนเด้อค่ะสำหรับคนที่สู้งานเนาะค่ะให้กำลังใจพลาดพลั้งไปเนาะค่ะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์เราก็ทำมาค้าขายคือเก่านั่นล่ะค่ะเพราะว่าบางคนก็เฮ็ดงานเนาะบางคนก็ได้กิจการงานเพิ่นมาบนบานศาลกล่าวปู่ก็สำเร็จหลายคนมื้อนี้แม่ครูก็ขึ้นขันให้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
สำหรับผู้เพิ่นบนบานศาลกล่าวแล้วเพิ่นมาแก้บนก็แตงโมเอาขึ้นให้เนาะค่ะเป็นคุณอิหยัง
เออ ของยิ้มจ้ะแม่
ของยิ้มแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
เอาขึ้นให้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อแล้วสำหรับเพิ่นถามก็จั่งทักไปหาวันลองเบิ่งเนาะค่ะว่าจั่งใดอันที่เพิ่นทักมาทาง LINE ค่ะมันหลายอย่างอยู่เพิ่นขอมาเพิ่นก็อยากให้ปู่ให้โชคให้หมานนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทุกคนเนาะค่ะผู้ใดก็หวังอยากได้โชคลาภอยากได้เงินก้อนพอได้มาแก้ปัญหาทุกสู่ผู้สู่คนแต่บางเทื่อบางทีมันก็ สิ่งที่เราสิได้มามันก็บ่แม่นสิ่งง่ายๆเนาะค่ะ คันเราบ่บำเพ็ญเพียรภาวนา เราบ่ตั้งใจอีหลีมันก็บ่ได้ค่ะ ขนาดที่เราเฮ็ดปานใด แต่ว่ามันก็สิมีย้อนตอบสนองเราเนาะค่ะ
ครับผม
บุญอยู่กับผู้ทำ กรรมอยู่กับผู้ก่อ คือเพิ่นว่านั่นล่ะ ถึงเวลาก็สิได้ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ อาหารกลางวัน <laughs> ปู่บอกแตงโม
ค่ะ
ค่ากับข้าวเดียว
มีหยังแหน่คะกับข้าว
มี 90 60 97 แล้วก็
เออ
19 16 97 แล้วก็
เออ เออเดี๋ยว
98 เนาะค่ะ
แตงโมเพิ่นสิสรุปให้เนาะค่ะ เนาะกับยิ้มค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีเราสิหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ปู่เลาก็เอาขันขึ้นให้ เพิ่นก็เว้าจั่งซี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
เว้า เออ แม่ครูสิไปธุระว่าติช่วงบ่ายจั่งซี้เลาว่าเอ้า
ค่ะ
ครับ
พ่อสิเติมน้ำมันให้19 บาท เลาว่าจั่งซี้แม่นบ่
อืม
แล้วก็ได้
เราก็
ครับผม
ค่าขนมข้าวต้มเนาะค่ะ
มาจับเอาคำเว้าปู่ เออ เลาว่าประมาณบ่าย 2 บ่าย 3เด้อแม่ครู
ค่ะ
19 บาทเลาว่า แต่ว่าตอน
ค่ะ
4 โมงแลงอย่าลืมกลับมาหอปู่ชีปะขาวเลขที่998เด้อแม่นบ่เลาว่าเออนี่ล่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
นี่ล่ะปู่เพิ่นให้เป็นแนวทางจั่งซี้
ค่ะ
แล้วลูกหลานก็เลยว่า เออ อันเป็นอาหารค่ากับข้าวกับน้ำก่อนนะจั่งซี้นะเนาะเราอยากได้โชคได้หมานเราก็พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าทางเราก็บ่ได้มอมเมาการพนันแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าเว้าเป็นแนวทางเนาะค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเสี่ยงโชคไว้เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ค่ะ จั่งใดก็เอาเพียงแค่นี้เนาะค่ะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ถามข่าวถามคราวกันค่ะ ขอให้สู่ผู้สู่คนร่ำรวยนะคะ อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา สาธุค่ะ
สาธุ สาธุครับ ครับ สวัสดีครับ แอดยิ้มแล้วรวยกับสวัสดี FC สายบุญทุกทุกท่านทุกผู้ทุกคนครับวันที่ 18เนาะครับพฤศจิกายนครับหลังหวยรัฐบาลไทยออกเนาะครับเนาะเมื่อวานนี้ครับก็บ่ได้ทำคลิปครับก็พักผ่อนครับผมแอดยิ้มแล้วก็ทีมงานทุกผู้ทุกคนนะครับก็พักผ่อนเนาะครับครับถึงสร้างเสยเพิ่นสีเขาก็เลยไปเล่นทงหน้าสร้างเสยครับเพิ่นสีเขาเนาะครับเนาะครับผมหน้าทำหน้าครับเป็นจังไดเนาะครับ FC หลังหวยออกเป็นได้โศกมานอยู่ครับก็เข้าอยู่นะครับเนาะก็เข้าครับกับทะเบียนรถคันมาแดงของปูนะครับ2071ครับแต่ว่ามันก็เฮาบ่ได้กลับเบิดทุกตัวนะครับบางท่านเพิ่นสลับไปสลับมากับทุกหกประตูเนาะครับเพิ่นก็ได้โชคได้หมานเพิ่นไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้ครับผมแล้วก็ตัวเลขคำนวณครับของแม่ครูก็มาเนาะครับเนาะของแม่ครูก็มา2เนาะครับ2แม่ครูเพิ่นมา2กับ7 2ของแม่ครูก็มาของเสี่ยจวนมา2กับมา1เนาะครับ ของเสี่ยจวนมา2กับมา1ครับเข้า มาคู่เลยครับของเสี่ยจวนงวดนี้ครับผม งวดก่อนก็มางวดนี้ก็มาครับของเสี่ยจวนครับของเสี่ยจวนมา2กับมา1ครับมาเต็มๆครับครับสำหรับเสี่ยจวนเนาะครับเนาะเข้าเต็มๆ ครับมาคู่เลยครับ สำหรับ FC ถ้าท่านใดนะครับท่านใดครับยังบ่ได้โชคกะว่าเป็นหยังครับแอดยิมกะบ่ได้คือกันทั้งหอกะบ่ได้คือกันงวดนี้ ลุยคือเก่าแหละครับผม ครับก็ขอให้FC นะครับสู้ๆต่อไปครับเพราะว่าเฮาเป็นสายบุญอยู่แล้วครับเพราะว่าแม่ครูกับผ้าเฮ็ดผ้าสร้างคือเก่านั่นละครับผม วันที่เดือนนี้นะครับได้ยินข่าวว่าแม่ครูนะครับปู่สิให้ไปจำศีลภาวนาเนาะครับเนาะ7มื้อ7คืน7มื้อเนาะครับครับผม ครับก็เฮ็ดเพื่อ FC ทุกผู้ทุกคนแล้วก็เพื่อโตแม่ครูเองเนาะครับเพราะว่า ครับไปสร้างบารมีนะครับเพราะว่าสร้างองค์ย่าเสร็จแล้วครับต้องไปนั่งบำเพ็ญเพียรครับ7มื้อ7คืนเนาะครับครับก็ เฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานซอยแม่ครูเอาเนาะครับ กำลังก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจ ให้ทางแอดเนาะครับแม่นสิลงคลิปได้ไปครับแม่นสิได้โชคบ่ได้โชคครับก็ เป็นกำลังใจให้เนาะครับกดไลค์กดแชร์ให้เขาขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะครับ ครับ ครับงวดนี้เนาะครับ ครับผม FC เนาะครับที่ฝากร่วมบุญมาเนาะครับแอดยิมกะ เบิ่งได้ซื้อขึ้นแล้วจะขึ้นถวายให้แต่สำหรับผู้เพิ่นแก้บาแก้บนเนาะครับที่ลูกชายเพิ่นครับประสบความสำเร็จเนาะครับเนาะเพิ่นสอบ นายตำรวจได้เนาะครับเพิ่นกะแก้บาแก้บนปู่นะครับครับแอดยิมกะนำขึ้นถวายปู่ให้แล้วเด้อครับเด้อ FC ทั้งพุ่นล่ะครับทั้งศรีสะเกษทั้งพุ่นล่ะครับ ครับผมเพิ่นทักมาเมื่อเช้านี้แอดยิมก็เอาได้ขึ้นให้ถวายปู่ให้แล้วครับแก้บาแก้บนครับก็ให้ ครับสุขๆมันๆลำๆได้รวยนะครับสำหรับผู้มีหน้าที่การงานหรือว่าสอบการสอบงานได้นะครับแล้วครับเฮาเฮ็ดบุญเนาะครับเฮาเฮ็ดบุญเฮาบ่ได้แนวหนึ่งเฮาก็ได้แนวหนึ่งนะครับบ่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานของลูกของเต้าเฮานั่นละหรือว่าหน้าที่การงานของตัวเจ้าของเนาะครับหรือว่าค้าขายจังซี่ครับบ่แม่นว่าเฮาสิมาเพิ่งแต่เรื่อง เสี่ยงโชคเนาะครับเสี่ยงโชคก็คือดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเฮาก็หน้าที่การงานอิหยังเฮาพร้อมเฮาก็ตั้งอธิษฐานเอา ครับสำหรับน้ำปลาร้าของแม่ครูครับก็ยังมีคือเก่านะครับเด้อครับแอดยิมก็ส่งคือเก่านั่นละบ่ว่าจะเป็นเหรียญ ปูตาครับเหรียญปูตารุ่นดวงดีรุ่นที่1นะครับ ปูตา997ครับก็ยังมีอยู่ครับ FC ครับสี่ สักการะบูชาเนาะครับก็ทักมาทางไลน์ของแอดยิมได้บ่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าจังซี่ครับหรือว่าน้ำพริกปลาร้าแก้วบองจังซี่ครับก็มีอยู่นะครับคัน FC ครับสิไปบริโภคก็ทักมาครับแอดยิมสิส่งไปให้นะครับเนาะทักมาทางไลน์ครับขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านทุกๆคนครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ก็อย่าลืมค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับมี 16 90 60 97 98 เนาะครับเนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับก็ขอ FC ทุกๆท่านโชคๆมันๆดำๆรวยๆครับแอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ